อันนี้ขึ้นหุ่นให้ดูนะคะว่าเป็นชุดที่ใส่ออกมาแล้วเข้ารูปสวย แล้วก็ทรง detail คือ เนี่ยค่ะ ก็จะปักเลื่อมนะคะ ปักปล้องญี่ปุ่นนะคะ ประกอบไปด้วยปล้องอ้อยนะคะ แล้วก็มีมุกขนาดเล็ก แล้วก็มีมุกขนาดใหญ่นะคะ ของเขาก็จะระยิบระยับแบบนี้เลยนะคะ นี่ระยิบระยับสวยแบบนี้เลย เดี๋ยวลงให้ดูเป็นทั้งภาพนิ่งแล้วก็คลิปวิดีโอนะคะ ชุดนี้สวยจริงๆค่ะ สวยและคลาสสิกมากๆ แล้วเป็นสภาพใหม่มือหนึ่ง นะคะ ถ้ารีดแล้วจะสวยมากๆเลย เป็นผ้าทอเส้นใยจากธรรมชาตินะคะ เป็น คอตตอนลินินนะคะ นี่เลยสวยมากนะคะ เป็นฝ้ายผสมคอตตอนลินิน เนี่ยค่ะ เป็นใยฝ้ายผสมผ้าลินินสวยมาก คลาสสิกมาก นะคะ นี่เลยนะให้ดู ความคลาสสิกของชุดตัวนี้ เดี๋ยวหมุนให้ดูเลย เนี่ยค่ะ คลาสสิกมาก ปักละเอียดนะคะ ผสมผสาน ชุดนี้เป็นงานตัดเป็นผลงานของที่ร้านนะคะ แต่ว่าเราเอามาปล่อยเซลล์ คือก่อนหน้านี้เราเอามาปล่อยเซลล์นะคะ แล้วก็จะขายให้ราคาพิเศษนะคะสำหรับท่านที่สนใจก็เดี๋ยวลงไซส์นะคะขนาดหน้าอกนะคะ หน้าอกก็จะได้ประมาณ35 36อะค่ะ นะถ้า37จะแน่นไปเนาะขอหน้าอกไซส์35 36ส่วนเอวนะคะ เอวก็ประมาณ24 25นะคะ24 25ประมาณนี้เลยนะคะ เป็นสาวไซส์ไซส์ S ไซส์ M อะค่ะ นะขยับได้เล็กน้อยนะคะ หน้าอกเอวอะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถให้ช่างขยับได้เล็กน้อย ผลงานการตัดเย็บจากที่ร้านของเราเลยนะคะ ดูตะเข็บ นะคะ สวยมากนะคะ ตะเข็บเดินได้แล้วก็การเย็บนะคะ ตัวนี้เป็นงานฝีมือช่างตัดจากห้องเสื้อสุภัสสรนะคะ จากร้านเช่าชุดของเราเลย เพราะฉะนั้นผลงานการตัดเย็บไม่ต้องห่วงนะคะ ชุดสวยมาก เพียงแต่ยังไม่ได้รีดนะคะ พี่ๆดูนะคะ ตัวนี้เป็นเส้นใยธรรมชาตินะคะ ทอเป็นเส้นใยธรรมชาติเลยเห็นไหมคะ เป็นฝ้ายลินินนะคะ สวยมากนะคะ เข้า curve เนี่ยค่ะ เหลือนะสำหรับคนที่แต่มนว่า27อาจจะแน่นไป ขอแบบว่า เนาะเอวอะค่ะ27อาจจะแน่นไป ขอเต็มที่แบบ25 26เนาะ เนี่ยค่ะ แต่ถามว่าเขาก็เหลือไหมจากหุ่นเขาก็เหลือ แล้วก็ทรงคลาสสิกสวยมากๆนะคะ พี่ๆสนใจทักมาสอบถามได้เลยนะคะ ที่เพจมนตรามหารานีนะคะ ที่นี่ขายแต่ของแท้ขายแต่ของสวย ขายแต่ของดีๆทั้งนั้นนะคะ แล้วก็ชุดนี้เดี๋ยวเอามาจัดโปรลดให้ราคาพิเศษ ขอบคุณค่ะ